สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้พบกับครูผดุงศักดิ์ เผ่าตัน หรือครูบอย ในรายวิชาพละศึกษา การส่งลูกสองมือระดับอก ใช้ในการส่งลูกระยะไม่ไกลนัก คือระยะทางประมาณ สามถึงแปด เมตร ถือว่าเป็นการส่งที่นิยมใช้มากที่สุด วิธีปฏิบัติจากท่ายืนถือครอบครองลูกบอล หุบศอก ดึงบอลเข้าหาตัว คล้ายม้วนมือขึ้น แล้วผลักออกไปด้วยมือทั้งสองข้าง ขณะที่ส่งลูกออกไป แขนทั้งสองข้างเหยียดตรง ตามทิศทางที่ส่ง สายตามองเป้าหมายตามรูปภาพเลยนะครับเด็กๆดูครับรูปที่หนึ่งครับถือครอบครองบอลนะครับ สองจับลูกบอลนะครับ แล้วก็พลิกมือนะครับหมุนมือเข้าไปในระดับอกแล้วก็ส่งลงไปนะครับเด็กๆครับเรามาดูคลิปการอบอุ่นร่างกายก่อนเรียนครับหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วเด็กๆจำท่าให้หมดนะครับ ท่าที่หนึ่งคือข้อเท้านะครับ ท่าที่สองคือเข่านะครับ ท่าที่สามลำตัว ท่าที่สี่แขนนะครับ ท่าที่ห้าคอ และท่าที่หกกระโดดตบสองจังหวะนะครับ เด็กๆจำและก็ฝึกด้วยนะครับ เปิดเทอมมาเด็กๆจะได้ทำทุกคนนะครับ หลังจากดูคลิปการอบร่างกายเสร็จแล้ววันนี้เด็กๆได้เรียนการส่งลูกสองมือระดับอกนะครับ เด็กๆดูคลิปเสร็จแล้วฝึกทำที่บ้านนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ดูซ้ำสักรอบสองรอบสามรอบนะครับ แล้วค่อยฝึกปฏิบัติครับ
เตรียมกายบริหารท่าที่หนึ่งยกส้นเท้าเตรียม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
ท่าที่สองย่อเข่า
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งส หกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
ท่าที่สามก้มตัว
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้า
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที
หนึ่งสองหนึ่ง
ท่าที่สี่แขน
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
มือกลับมาที่เดิม ท่าที่ห้าคอ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
ท่าที่หกกระโดดตบสองจังหวะ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
สุดท้ายแยกเท้าออกมือประสานท้ายทอยเงยหน้าขึ้น หายใจเข้าออกลึกๆ ครับวันนี้เราจะเรียนทักษะการส่งลูกสองมือระดับอกนะครับ การยืนที่จะสอนวันนี้มีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่ง ยืน เท้านำเท้าตามนะครับ คือเท้าใดเท้าหนึ่งอยู่ด้านหน้า อีกเท้าหนึ่งอยู่ด้านหลังครับการจับลูกบอลนะครับ เหมือนเรากับพนมมือนะครับพนมมือแยกกันแล้วก็แยกนิ้วออกนะครับหันปลายนิ้วเข้าหาลำตัวนะครับ ศอกจะกางออกนะครับ เสร็จแล้ว ส่ง ใช้แรงผลักจากข้อมือและแขนไปด้านหน้านะครับ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับยืนเท้านำเท้าตามต่อไปแบบที่สองนะครับแบบเท้าคู่นะคู่ขนานนะครับ ยืน นะครับแยกเท้าออกระดับหัวไหล่เรานะครับ หนึ่งช่วงไหล่เราเสร็จแล้วจับเหมือนเดิมครับเหมือนกับเราพนมมือเสร็จแล้วกางนิ้วออกนะครับ หันนิ้วเข้าหาตัว แล้วก็ส่ง บอลไปด้านหน้านะครับ ครับต่อไปมาดูนะครับ การส่งแบบเก้านะครับเก้า หนึ่ง เก้าและส่งครับยืนเหมือนเดิมนะครับ จะเอาแบบที่หนึ่งก่อนนะครับยืนแบบเท้านำเท้าตามครับ ก้าวเท้าที่อยู่ด้านหลังไปด้านหน้าหนึ่งก้าวนะครับเสร็จแล้วส่ง เสร็จแล้วถอยกลับ เก้า ส่งถอยกลับ เก้า ส่งถอยกลับ เก้าส่งถอยกลับ เก้า ส่งถอยกลับ ครับเวลารับครับนิ้วโป้งจะต้องชิดกันครับไม่งั้นบอลจะโดนหน้านะครับ ส่งต่อนะครับเก้าส่ง รับ เก้าส่ง รับ เก้าส่ง รับ นี่คือการส่งลูกสองมือระดับอกนะครับการยืนมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งคือ เท้านำเท้าตามคือเท้าใดเท้าหนึ่งไปอยู่ด้านหน้านะครับ แบบที่สองเท้าคู่ขนานนะครับ